Mind&Nat
บันนี่บันนี่ไปซื้อเสื้อผ้ากัน บันนี่บันนี่ไปซื้อเสื้อผ้ากัน
เออ เออ เอออืมแต่เช้าเลยนะชายเกิลซื้อเสื้อผ้าอะไรเนี่ย
โอ้ไปซื้อเสื้อผ้าไงฉันเห็นว่าเราน่ะไม่มีชุดจะใส่กันเลยมีแต่ชุดเดิมๆน่ะเลยอยากจะไปดูชุดหน่อย
อ่าอย่าใช้คำว่าเราชายเกิลฉันว่าเธอคนเดียวนะ
เอ๊ะเธอก็ใส่ชุดเดิมๆเหมือนกันนี่นา
ก็ฉันมีชุดของฉันอยู่แล้วทำไมฉันต้องไปซื้อเพิ่มเนี่ย
โอ้ก็ใส่ชุดอะไรแปลกใหม่บ้างน่ะไปดูกันไหมไปดูกันไหม
อ่ะถ้าเธอเลี้ยงฉันก็ไปนะ
ได้เลย
ว้าว ตื่นเลยเนี่ยไป
ฮ่าฮ่าฮ่าไปส้ิโอ้บันนี่
วู ว่าแต่ร้านไหนเหรอ
ร้านเดิมน่ะร้านพี่สาวน่ะปิดไฟด้วยปิดไฟเอ้ยปิดประตูปิดไฟปิดไฟด้วยสิก่อนออกจากบ้านอย่าลืมปิดไฟนะทุกคน ไปไปไปกันเถอะบันนี่ เย้
เย่ เย่ได้เสื้อผ้าฟรีแล้ววันนี้เย่
ฮ่าฮ่าฮ่าไปสิไปสิทางนี้ทางนี้ทางนี้เธอเดินผิดทางน่ะ
เย่ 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 ทางไหนเหรออ้าวชายเกิลหาย
นี่ไง
ฮะชายเกิลหาย
เออฉันอยู่หลังเสาน่ะ
ฮะ ไม่เจอชายเกิลแล้วเนี่ย
อยู่นี่น่ะ
ตายแล้ว เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
บันนี่เธอขยับซ้าย
ขยับเสาเหรอ
ขยับซ้ายไม่ใช่ขยับเสา
ว้า ขยับซ้ายซ้ายเธอหรือซ้ายฉัน
ซ้ายเธอหรือซ้ายฉันก็ได้
ถ้าเป็นซ้ายฉันก็ขวาเธอนะสิ
ก็ถูกไงเธอขยับซ้ายไหนก็ได้
สรุปซ้ายไหนล่ะซ้ายเธอหรือซ้ายฉันถ้าซ้ายเธอก็ขวาฉันถ้าซ้ายฉันก็ขวาเธอไง
อ่ะ อันแล้วแต่เธอเลยเธออยากขยับซ้ายเธอหรือขวาฉันก็ได
ขยับอืมขยับอืม
้
หืม
ฮะชายเกิลยังหายอยู่
เออบัดดี้เธอหันหลังสิ
หันหลังฮะ
เออบัดดี้เธอหันหน้ามาสิ
ชายเกิลหาย หันหน้าเหรอ ได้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  หันหน้าไปเหรอ เฮ้ยว้าชายเกิลหาย
อายนี่แน่วันนี้จะเจอกันไหมเนี่ย
ว้าย อุ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยชายเกิลเธอหายตัวได้เหรอเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วน่ะ
<laughs> โอ้ยแล้วนี่เลือดใครเนี่ยสาดใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ฉันไม่เห็นเลือดน่ะ
อ่าไม่มีเลือดก็ไม่มีว้าวเออบัต outfit บัดดี้จะซื้อเสื้อที่นี่แหละบัดดี้เข้าร้านกันเลยไป
ย่า
วู้ นี่พี่สาวมีแฟนหรือยังจ๊ะ <laughs> ถ้ายังไม่มีแฟนเดี๋ยวบัดดี้ยังโสดอยู่นะยังโสดโสดอยู่ทั้งนี้ยังโสดโสดอย่ารักมาเปิด เธอเอาไว้ในฟ้ามาเปิดฟ้ามาเปิดโสด
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าไม่ทราบว่าจะโฆษณาความโสดไปถึงไหนล่ะคะเนี่ยวันนี้จะมาซื้อของหรือมาโฆษณาความโสดล่ะคะ อ่า บัดดี้โสดน่ะ เอ๊ะ
ฮ่า เธอก็ต้องหาชุดใหม่แต่งตัวหล่อๆแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ต้องหาชุดหล่อๆมานะถึงจะจีบฉันได้อะนะนี่ที่ร้านฉันนะมีชุดให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะ
อ่าแต่วันนี้ไม่มีตังค์นะโบเบ๋เลยนะฉันก็ซื้อให้บันนี่หน่อย
อ่าอ่าอ่าคุณ ได้เลยได้เลยฉัน support เธอเต็มที่ว่าแต่คุณพี่สาวเออเออมี
ว้าว คนจะโสดคนจะไม่โสดแล้ววันนะเอีย
ฮ่าฮ่า
คนจะไม่โสดแล้วเนี่ย
โอ้ว่าแต่พี่สาวมีชุดถูกๆไหมน่ะ
ว่าไง ชุดถูกๆอยู่ขวามือของพี่สาวเลยอะนะซ้ายมือของชายเกิร์ลอะนะ
ขวามือพี่สาวก็ทางนั้นน่ะสิ โอ
โอ้ตรงนี้ชุดที่แพงที่สุดในร้านเหรอบันนี่ได้ยินอย่างนั้นนะเมื่อตะกี้น่ะ
้ เฮ้พี่สาวพี่สาวพี่สาวอย่าบอกบันนี่นะอย่าบอกบันนี่นะชุดมันถูก
อะไรค่ะ อ่ะไม่บอกไม่บอกใช่ค่ะชุดตรงนั้นแพงที่สุดในร้านและบัดดี้
ฮะ
โอ้พี่สาวไปขากเสลดทิ้งก่อนไหมหืม
บันนี่เธออยากได้ชุดไหนเลือกเอาเลย
บันนี่ว่าชุดนี้ก็สวยชุดนี้ก็น่ารักชุดนี้ก็ดูดีแถมชุดนี้ก็ดูดุดันแถมชุดนี้สีชมพูใส่ไปงาน festival ได้ชุดนี้สีฟ้าไปทะเลก็โอเคชุดนี้ใส่นอนก็สวยฉะนั้นแล้วบันนี่คิดว่าเอาทุกกองที่อยู่ในร้านไปเลยวู้
ฮ่าฮ่า
รวย
ฉันใจปั๊บฉันเหมาให้เธอหมดเลย
ว้าวใช่ก็เธอมันสุดยอดจริงๆเลยไม่ผิดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ถ้าคาดหวังก็ยังไม่ผิดหวังอยู่ดี
<laughs> แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปคุยกับพี่สาวแป๊บ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวฉันเก็บใส่ถุงแป๊บหนึ่งนะงั้น
ได้เลยได้เลยนี่นี่พี่สาวทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่สาว
ทั้งหมดห้าร้อยกว่าบาทเองค่ะ
โหดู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 ถูกกว่านี้ได้อีกไหมน่ะ
อ่าสี่ร้อยแปดสิบละกัน
ถ้าถูกกว่านี้อีกได้ปะคะ
สี่ร้อยห้าสิบขาดตัว
โอเคได้เลยเอ๊ะว่าแต่สงสัยนิดนึงทำไมมันถูกจังนะพี่สาว
ว่าชุดอันนี้เป็นรับมาจากศพคนตายอ้าวไม่ใช่รับมาจากโรงเกลืออะนะ
เออเออ อ่าโอเคค่อยสบายใจหน่อย โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวชายก็จ่ายพร้อมเพย์ให้นะพี่สาวเลขบัญชีมาเลย
โอเค ได้เลยค่ะ
เอ๊ะชายเกิลชุดนี้มันมีสีแดงๆเหมือนเลือดเลยโอ้ยลายเลือดสวยมากเลยแฮะชุดนี้บัดดี้ชอบมากเลยอืมแต่มีกลิ่นด้วยแฮะฟุตฟิตฟุตฟิตอืมสงสัยจะเป็นกลิ่นเสื้อผ้าใหม่ก็แบบนี้แหละนะ
<laughs>
<laughs> งั้นเราเหมากลับบ้านเลยดีกว่า
โอเค โอเคงั้นเอาไปที่บ้านกันเลย
ว้าวในที่สุดก็จัดเสื้อผ้าเสร็จสีขาววางไว้ตรงนี้ละกันว่าแต่ชายเกิลเธอชวนฉันไปซื้อเสื้อผ้าแต่เธอไม่ได้มาซักตัวเลยนั่นเนี่ย
โอ้นั่นสิพอไปฉันก็ลืมเลยว่าฉันจะซื้อให้ตัวเองน่ะฉันเหมามาให้เธอหมดเลย
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่แจ็คเกิลดีมากเลยเธอก็ไปซื้อรอบหน้าก็ได้รอบนี้เป็นของฉันนะโอเคโอเคโอ้โหเสื้อผ้าพวกนี้สวยมากเลยบันนี่จะใส่ตัวไหนก่อนก็ไม่รู้แฮะชายเกิลฉันว่าออกไปข้างนอกกันดีกว่าไปหาอะไรกินไปซื้อเสื้อช้อปปิ้งมันเหนื่อยๆคนมันรวยอันนะ
เอ้ฮิฮิฮิเออเออแต่ว่าเออฉันจ่ายนะ
อ้าก็เธอจ่ายอยู่แล้ว เรื่องอะไรให้ฉันจ่ายนะฉันก็เธอเป็นคนชวนฉันเธอก็ต้องจ่ายนะก็คนมันรวยอะนะไอ้ฮิ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิฮิฮิงั้นบันนี่เธอชวนฉันไปกินข้าวเธอเลี้ยงข้าวฉันหน่อย
อ้าลุงจ่ายปกติอยู่แล้วฉันก็อย่าไปกลัว
งั้นรีบไปเลยดีกว่าหิวแล้ว
หิวเลยเหรอโอ้ตายแล้วชายก็เธอจะหิวไวแบบนั้นไม่ได้นะ
หิวเลยคืออะไรน่ะ
หิวไวไง
อ๋อหิวไว ก็พอเธอพูดถึงเรื่องอาหารฉันก็หิวขึ้นมาทันทีเลยนะสิ
ไงชายก็เธอจะหิวอะไรขนาดนั้นงั้นเดี๋ยวเรา บัดดี้ไอนะ
เธอไม่ค่อยสบายใช่ไหมล่ะ
เออใช่เสื้อผ้ามันมีฝุ่นแปลกๆนะเมื่อตะกี้แต่ว่าเออช่างมันเถอะชายเกิลเราซื้อมันแล้วนะเดี๋ยวค่อยซัก
ใช่บันนี่อย่าลืมซักก่อนใส่ล่ะ
ได้เลยฉันก็ไม่มีปัญหาเฮ้ยวันนี้ไม่มีถังซักผ้าวันนี้ใส่ก่อนแล้วกันแล้วค่อยซัก
เอ๊ะเอ๊ะเธอพูดอะไรพึมพำพึมพำคนเดียว
อ่าไม่มีอะไรหรอกชายเกิลงั้นปิดไฟเถอะ
โอเคโอเค ไป
เอ๊ะบันนี่ลืมเอาของนะชายเกิลไปหยิบให้หน่อยที่ที่ห้องครัวน่ะ
ห้องครัวเหรอเออ แต่แล้วแต่แล้วเออเออ
ไปแล้วอะไรเธอ
แต่แล้วเออไม่
เปิดไฟสิชายเกิล
เออ
โอ้ย
เออมันหายไปแล้วเออเออ
ไปหยิบให้หน่อยสิที่ห้องครัวน่ะนะตรงของอ่ะน่ะน่ะน่ะกระเป๋าตังค์บันนี่อยู่ใต้ลิ้นชักนั่นน่ะชายเกิลไปหยิบสิ
เออเออ เออ อ่าก็ได้ก็ได้เออบันนี่เธออย่าปิดไฟนะฉันหลอนฉันกลัว
ให้บันนี่ปิดไฟนะ
เออบันนี่เธออย่าปิดไฟฉันหาของไม่เจอโอ้บันนี่เธอจะเปิดไฟ
อ่าเปิดไฟก็ได้
เออเฮ้ยเขายังชั่ว
อะไรเนี่ยเธอจะโวยวายขี้โวยวายจังเลยนะ
เฮ้ยก็อย่าปิดไฟสิ
เร็วรีบหาถ้าไม่เจอก็รีบมาเลยชายเกิลเร็ว
เออบันนี่ฉันหาไม่เจอฉันหาไม่เจอรีบไปดีกว่ารีบไปรีบไปรีบไป
งั้นไม่ได้ปิดไฟแล้วนะ
บันนี่ออกจากบ้านเธอดีกว่าออกจากบ้าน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 ด่วนไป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 ออกจากบ้านปิดประตูปิดประตู
โอ้ยตายแล้วอะไรของเธอเนี่ยชายเกิล ปิดประตู
เฮ้
อ้ายสบายใจได้เสื้อผ้าใหม่มาเต็มเลยว้าว
ย เฮ้ยทุกคน มันมีผีอยู่ที่กองเสื้อผ้านะหรือว่ามันจะเป็นชุดคนตายแบบที่ พี่สาวหลุดพึมพำมาตอนแรกนะ
ลืม
เออเออจะ
โอ้ตายแล้วลืมของน่ะ
เออ ลืมอะไรอีกนะ
แหมบันนี่ก็ว่าบันนี่หยิบมันแล้วนะเนี่ยเมื่อตะกี้น่ะโอ้ยตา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 ยลืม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 
เฮ้ย
โอ้เปิดไฟ
โอ้ โอ้
นี่นี่นี่ตรงนี้โอ้ยนี่เศษเหรียญอยู่ตรงนี้อ้ายในที่สุดก็ได้เหรียญมาแล้วเดี๋ยวจะไปทำบุญใส่ทิปใส่ทิปให้ลุงอ่ะใช้ก็ปิดไฟเลย
ย โอ้โอ้ปิดไฟปิดไฟปิดไฟอึ๊บ
ว้ายนี่มันตัวอะไรเนี่ยตกใจไม่เลยนะ
อะไร เย้ย
มันหายไปไหนละชายเกิล
โอ้
อ้ามันโผล่มาอีกแล้ว
เย้ ยเอ้ย
ชายเกิลมันคือตัวอะไรที่อ้ามันมาจากกองเสื้อผ้า โอ้ไม เอออาชายเกิลฉันว่าเสื้อผ้าที่ซื้อมามันต้องมีอะไรแน่เลยฉันเห็น ฉันว่าแล้วฉันได้ทั้งกลิ่นเลือดฉันทั้งเห็นเลือดตอนแรกก็คิดว่าเป็นลายเสื้อผ้าแต่ที่ไหนได้มันเป็นเสื้อมือสองใช่ไหมเนี่ย
<laughs> กองนั้นมันไม่ใช่กองที่แพงที่สุดนะ มันเป็นกองที่ถูกที่สุด ฉันเห็นพี่สาวบอกว่ามันถูกที่สุด แต่ว่าพี่สาวบอกว่าเอามาจากโรงเกลือ พี่สาวหลุดมานิดนึงว่ามันเป็นเสื้อผ้าของคนตายนะ แต่ฉันก็ไม่คิด
ไม่อย่างนี้ต้องเผาให้หมดมันจะได้ไม่เหลือสิ้นซากเอาไว้สิ้นซากเลย
นะนะ เออ
เอ้ยไปซะมันนี่จะไม่เก็บไว้แล้วเอ้ย
โอ้ฉันฉันฉันไม่น่าเห็นแต่ของถูกเลยนะ
เอ้ย โอ้แม่เจ้ามันโผล่มาอีกแล้ว
เย้ย
เฮ้ยแกจะเผาเสื้อผ้าฉันเหรอ ไม่มีทาง
โอ้โอ้
ชายเกิลหนีแล้ว
บันนี่ โอ้
ว้า เหี้ย วันหลังจะซื้อเสื้อผ้าก็ดูดีๆนะเราอ่ะ
ฮ่าฉันก็จะไม่เห็นแก่ของถูกแล้ว